สวัสดีครับ มาพบกันครับ ตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลมื้อนี้ออกต่างอำเภอครับหนางานอยู่ หนางานอยู่ต่างอำเภอ ออกมาไกลเติบจาก วาริน ตอนนี้ก็ ว่าสิมื้อนี้กันสิมาขึ้นดังครับ เพิ่นสิพาขึ้นดัง เพิ่นสิมาพาขึ้นดัง บรรยากาศอยู่กลางทุ่งครับ กลางทุ่งกลางทุ่งกลางทุ่ง ไงทวนทวนโอ้แดดนี่อัศจรรย์เลยเด้อครับเด้อ จักสิได้จักงามละ ตอนนี้ก็ขึ้นข้อสองแล้วครับมื้อนี้ก็สิมา อ่า เฮ็ดดังครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงปัญญา อืม ตอนนี้กำลังเพิ่งมาถึงหน้างานครับลงเอาเครื่องมือลงเตรียมของ แล้วก็สิทำงานกันครับแต่ว่าแดดนี่โอ้ยนี่ขนาด สองโมงนิดๆนี่ฮ้อนนะ ตอนเที่ยงตอนบ่ายซ้ำได้ละช่วงนี้แดดทำลายมากครับแดดทำลาย ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผม เดี๋ยวตอนเขาขึ้นแล้วตอนสิเมื่อเดี๋ยวสิถ่ายอีกรอบครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เอ่อก็ <laughs> บ่ายแล้วครับไปธุระ เหล็กกระเบิดต่อเหล็กต่อค้างเรียบร้อยขึ้นดังนิดนิดนึง ขึ้นดังแล้วก็ต่อเหล็กไว้ครับ ยังสิกลับมาอีกเหล็กบ่พอ เพื่อนนี่ก็ประมาณเอ่อ กว้างแปดเมตรยาวสิบสอง ยาวสิบสองเมตรผมจำบ่ได้ ขึ้นดังเรียบร้อยครับ เหล็กขาดเหล็กอยู่ประมาณอีกห้าสิบเซนครับ นี่ก็ต่อเหล็ก แต่ว่าสิ่งที่ทำลายสร้างอย่างก็คือแดดครับอัศจรรย์ แดดนี่ทำลายอย่าง แดดนี่ทำลายสุดๆเลย แล้วก็จังมาต่อกันครับ ไปคุยงานอีกก่อน หัวหน้าเพิ่นจะไปคุยงานอีก ตัวนี้จะเป็นทรงปัญญาครับ แล้วก็สิท้ายอัปเดตไปเรื่อยๆครับผม คอยติดตามครับตั๋งชาแนล ติดตามผลงานตั๋งชาแนลก็กำลังกลับมาทำงานครับในรอบหลายเดือนหลายปี ทำงานบ้างเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย